ชาวอเมริกันได้บอกถึงเหตุผลที่ไม่ควรมาประเทศไทย เพราะอะไรและทำไมทั้งสองคนถึงได้พูดถึงประเทศไทยแบบนี้ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ซึ่งชาวอเมริกันทั้งสองเนี่ยนะครับ ก็เป็นคู่รักนักเดินทางที่มีอุดมการณ์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งก็เป็นอุดมการณ์ที่ดีและเราทุกคนบนโลกก็ควรที่จะทำแบบนั้น โดยทั้งสองคนนะครับก็ได้มาเที่ยวในประเทศไทย จากนั้นเนี่ยทั้งสองก็ได้ทำคลิปพูดถึง 5 เหตุผลที่ไม่ควรที่จะมากรุงเทพหรือประเทศไทยเลย โดยข้อแรกนะครับพวกเขาก็บอกว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากที่สุดในโลก มีนักท่องเที่ยวเดินทางหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมชมกรุงเทพมหานครมากมาย ชาวอเมริกันสองคนนี้บอกว่านักท่องเที่ยวที่มาในกรุงเทพมหานครหรือว่ามาในประเทศไทย ก็ได้ใช้บริการรถแท็กซี่ และก็ซื้อน้ำเปล่าที่บรรจุขวดพลาสติก ซึ่งพวกเขาบอกว่าเมื่อนักท่องเที่ยวเนี่ยได้จากไปจากกรุงเทพหรือจากประเทศไทยไปแล้วนะครับ เดินทางกลับไปประเทศของตัวเอง พวกเขานั้นก็มักจะทิ้งเศษซากคาร์บอนขนาดใหญ่เอาไว้ ซึ่งก็เป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย และมีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมมาก กรุงเทพเนี่ยมีปัญหามากมายที่เกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น สภาพอากาศที่ย่ำแย่ แม้ว่ามันจะดีขึ้นมากกว่าเมื่อก่อน แต่ก็ยังคงย่ำแย่อยู่ ตลอดเวลาที่คู่รักชาวอเมริกันนะครับเขาอยู่ที่นี่เนี่ย พวกเขาก็ไอตลอดเวลา และนี่ก็ทำให้พวกเขาได้เข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงได้ใส่หน้ากากอนามัย และข้อที่2นะครับ สิ่งที่เขาเนี่ยได้ตำหนิเอาไว้สำหรับกรุงเทพมหานครแล้วก็ประเทศไทยนะครับ เขาบอกว่าคุณภาพน้ำที่ย่ำแย่สำหรับน้ำประปาที่ประเทศไทยไม่สามารถใช้ดื่มได้ ไม่เหมือนกับน้ำในอเมริกาที่น้ำประปาเนี่ยนะครับสามารถที่จะดื่มได้เพราะว่ามันสะอาด และด้วยสาเหตุนี้ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องออกไปซื้อน้ำที่บรรจุขวดพลาสติก และการกระทำแบบนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย และก็นำไปสู่การใช้พลาสติกจำนวนมากเกินไป โดยเฉพาะร้านขายอาหารริมทาง พวกเขาเนี่ยใส่อาหารในกล่องพลาสติก แล้วก็ใส่ในถุงพลาสติกอีกทีนึง แม้แต่ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ พวกเขาเนี่ยก็มักจะให้ถุงพลาสติกมา ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาจริงๆ อีกปัญหาหนึ่งก็คือพวกเขานะครับจับปลามากเกินไปด้วยในกรุงเทพ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้ามากๆ ที่เห็นเมนูปลาต่างๆ เมื่อเดินไปรอบๆในไชน่าทาวน์ เมนูหูฉลามนั้นก็แย่มาก ปัญหาการจับปลามากเกินไป คือความจริงที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งก็คือกรุงเทพเนี่ยน้ำท่วมบ่อย ระบบระบายน้ำไม่ดี ซึ่งปัญหานี้ก็ยังคงเกิดขึ้นเรื่อยๆ และสำหรับข้อที่ 3 คู่รักชาวอเมริกัน 2 รายนี้ เขาได้พูดถึงความเหลื่อมล้ำทางรายได้ของประเทศไทย คู่รักชาวอเมริกัน 2 คนนี้นะครับเขาบอกว่าความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาที่โดยปกตินั้นก็มีอยู่ทั่วโลกกันอยู่แล้ว แต่ในประเทศไทยเนี่ยเห็นได้ชัดเจนที่สุด เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้ว คนไทยนั้นต้องต่อสู้ทำงานให้ได้ค่าจ้างขั้นต่ำอยู่ที่ 300 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมันก็เป็นจำนวนเงินที่น้อยมากๆ หากเทียบกับชาวตะวันตก และด้วยราคาสินค้าที่พุ่งสูงขึ้นทำให้ผู้คนในกรุงเทพใช้ชีวิตยากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นการให้ทิปจึงเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ไม่ใช่เป็นบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมในประเทศไทย แต่การให้ทิปเนี่ยช่วยได้จริงๆ ช่วยให้คนไทยมีรายได้เพิ่มขึ้น และมันก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับการบริการที่ดีขึ้นในอนาคตอีกด้วย และหากคุณต้องการที่จะเดินทางเขาเนี่ยนะครับก็แนะนำให้ใช้บริการบริษัทขนาดเล็ก เพราะว่าพวกเขานั้นกำลังทำงานกันอย่างหนัก และก็บริการอย่างยอดเยี่ยม เพื่อขยายการเติบโตของบริษัท ซึ่งมันก็เป็นวิธีที่กระจายรายได้กระจายความมั่งคั่งออกไปอีกที่อื่นด้วย และข้อที่ 4 นะครับที่คู่รักชาวต่างชาติคนนี้เขาได้กล่าวถึงในประเทศไทยของเราก็คือ เขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยกำลังประสบปัญหาการจราจรและก็ขนส่ง การจราจรในกรุงเทพเนี่ยย่ำแย่มาก ไม่ว่าคุณจะไปบนถนนเส้นไหนของกรุงเทพก็ตาม คุณก็จะพบกับปัญหารถติด การเดินทางโดยรถมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะเป็นการเดินทางที่เร็วที่สุด แต่นั่นก็กลายเป็นปัญหาที่รบกวนทางเท้าอย่างมาก เพราะว่าคนไทยนั้นขับรถบนทางเท้าทำให้การเดินทางบนทางเท้าเนี่ยไม่ปลอดภัย ในขณะที่ระบบขนส่งก็ย่ำแย่ ประเทศไทยเนี่ยก็มีการเปิดให้บริการรถไฟฟ้า แต่ก็ยังคงแย่อยู่ดี เพราะว่าราคาค่าบริการต่อกิโลเมตร ที่ประเทศไทยนั้นแพงที่สุดในโลก ซึ่งชาวอเมริกันคนนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันแพงกว่าเมืองลอนดอนของประเทศอังกฤษ แพงกว่าฮ่องกงและสิงคโปร์ซะอีก และข้อที่ 5 นะครับที่คู่รักชาวอเมริกัน 2 คนนี้ เขาได้พูดถึงในกรุงเทพมหานครก็คือ เขาพูดถึงสำหรับคนที่มีจุดหมายปลายทางที่กรุงเทพ ทั้งสองคนเนี่ยนะครับแนะนำให้คนที่มาเที่ยวลองออกไปเที่ยวยังสถานที่อื่นๆของประเทศไทยด้วย เพราะประเทศไทยเนี่ยมีส่วนอื่นๆที่สวยงามให้นักท่องเที่ยวได้ออกไปสำรวจ ประเทศไทยมีบริการขนส่งหลากหลายให้เลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถประจำทาง โดยพวกเขานะครับบอกว่าสองคนเขาเนี่ยเขาได้ออกไปเที่ยวที่เกาะพะงันและก็ในจังหวัดน่าน เป็นสถานที่ที่สวยงามมาก ซึ่งก็ได้สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับพวกเขามาก โดยที่ชาวอเมริกันทั้งสองคนนี้ยังได้บอกทิ้งท้ายอีกว่าสำหรับการพักผ่อนที่กรุงเทพเพียงแค่ 1-2 คืนก็เพียงพอแล้ว ควรที่จะออกไปเที่ยวที่อื่นๆบ้าง เพราะในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีที่เที่ยวแค่กรุงเทพเท่านั้น และนี่นะครับก็คือส่วนของเนื้อหาในคลิปวิดีโอของคู่รักชาวอเมริกัน ที่ได้ทำคลิปพูดถึงประเทศไทย ซึ่งหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้โพสต์คลิปวิดีโอลงในโลกโซเชียลมีเดียก็มีชาวต่างชาติอีกมากมาย เข้ามาแสดงความคิดเห็น ขัดแย้งนะครับชาวอเมริกันสองคนนี้ อย่างเช่นความคิดเห็นแรก ชาวต่างชาติคนนี้บอกว่า หลังจากที่เขาเนี่ยได้อ่านเหตุผลที่ไม่ควรไปกรุงเทพแล้ว ถือว่าเป็นเหตุผลที่ดีที่สองคนนี้นะครับ เขาได้มาแบ่งปันในฐานะนักเดินทาง สามารถมีส่วนร่วมในการไปต่อสู้นะครับกับปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยจะทำให้ผู้คนนั้นเข้าใจผิด คิดว่ากรุงเทพเป็นสถานที่ที่ไม่ดี เจ้าของคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยมากรุงเทพหลายครั้งแล้ว และเขาก็รักกรุงเทพมากๆ และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาติ เขาได้บอกว่าตัวเขานั้นอยู่กรุงเทพมหานครเป็นเวลา 1 เดือน มลพิษและก็พลาสติกเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่เขาสังเกตเห็น ไม่ใช่ว่าคุณไม่ควรไปเที่ยวกรุงเทพ แต่คุณได้นำเสนอประเด็นดีๆ ที่ทุกคนเนี่ยควรตระหนักถึง ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนต่อมานะครับ ก็บอกว่า แม้ว่าเขาเนี่ยจะชื่นชมความอ่อนไหวของชาวอเมริกันสองคนนี้เป็นอย่างมากสำหรับประเด็นสำคัญเหล่านี้ แต่คุณเนี่ยก็ไม่ได้ทำเพื่อความยุติธรรมเลยสำหรับกรุงเทพมหานครแล้วมันเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ซึ่งบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ใช้เวลาในการค้นหา เจ้าของคอมเมนต์นี้นะครับเขาเคยไปมาหลายที่ในวิดีโอของคู่รักชาวอเมริกัน โดยทั่วไปแล้วเขาก็เห็นด้วยกับการรีวิวของทั้งสองคน แต่การรีวิวนี้มันก็ไม่ยุติธรรมเลยสำหรับกรุงเทพมหานคร และความคิดเห็นต่อมานะครับของชาวต่างชาติ ก็ได้บอกว่าเป็นวิดีโอที่ดีเห็นด้วยกับคุณทั้งหมด แต่ถ้าคุณต้องการรักสิ่งแวดล้อมจริงๆ คุณไม่ควรที่จะเดินทางเลย เพราะคุณเนี่ยควรที่จะอยู่บ้าน ปิดไฟ ปิดเครื่องทำความร้อน ปิดอินเทอร์เน็ต และก็เดินเท้าเปล่าตลอดทั้งวัน ฉันเนี่ยเดินทางรอบโลกมาแล้ว 40 ปี และไม่ได้รู้สึกผิด เพราะสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นเกิดขึ้นในชีวิตของฉัน และฉันเนี่ยมีความสุขในการเดินทางมาก และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาตินะครับ ก็บอกว่า กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นสถานที่โปรดของเขาเลย เป็นสถานที่ที่เขาเนี่ยชอบที่สุดในโลก คุณสามารถที่จะหาทุกสิ่งได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม 5 ดาวราคาถูก แหล่งช้อปปิ้งราคาไม่แพง อาหารริมทางที่ดีที่สุด และก็สถานบันเทิงยามค่ำคืน ที่บอกว่ามลพิษในกรุงเทพสูง แต่เมื่อเทียบกับอินเดียหรือว่าจีนแล้ว กรุงเทพนั้นยังอยู่อันดับที่ 474 ในรายการนี้สำหรับปัญหาพลาสติกเป็นปัญหาระดับโลกไม่ใช่แค่ในกรุงเทพ และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาติ เขาก็ได้บอกว่าถูกต้องแล้วปัญหาเหล่านี้ยังมีอยู่ แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัวของเขานั้นหยุดเดินทางได้ สิ่งนั้นทำให้ตัวของเขาเนี่ยขาดความรับผิดชอบต่อโลกหรือเปล่า ซึ่งเขาก็หวังนะครับว่าจะไม่กระทบต่อโลกสำหรับตัวของเขาแล้วเขาพบว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่น่าตื่นเต้น เป็นสากลและมีชีวิตชีวา ค่อนข้างเป็นกันเอง และเป็นต่างประเทศในเวลาเดียวกัน และเมื่อเขาอยู่ที่กรุงเทพ เขาก็จะไม่นั่งแท็กซี่ เพราะเขาเนี่ยมักจะเดินมากกว่า และตัวเขานั้นก็จะฝากขวดน้ำเปล่าเอาไว้ เพื่อรีไซเคิล และก็เขาเนี่ยสนับสนุนผู้ดูแลร้านค้าและร้านอาหารในท้องถิ่น เขาคิดว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหานี้ และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาติ คนนี้เนี่ยครับเขาได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเลยที่ชาวต่างชาติสองคนนี้ได้พูดถึง และที่จะทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อม แต่นั่นเนี่ยก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะไม่ไปเที่ยวกรุงเทพมหานคร และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาตินะครับ ก็บอกว่าเขาเนี่ยรักประเทศไทย รักกรุงเทพ รักเชียงใหม่ รักภูเก็ต กระบี่ และก็พังงา ซึ่งก็มีข้อดีมากกว่าข้อเสีย และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาตินะครับ ก็ได้บอกว่าฉันเห็นด้วยกับบางประเด็นของคุณ แต่การตกปลามากเกินไปเนี่ยฉันไม่แน่ใจว่ามันจริงหรือเปล่า เพราะว่าสัตว์ทะเลส่วนใหญ่ที่ใช้เป็นอาหารในกรุงเทพ ถูกเลี้ยงในฟาร์มและก็เลี้ยงนอกชายฝั่ง ในตาข่ายที่วางรอบแหล่งน้ำเปิด ยกเว้นฉลาม ซึ่งในขณะนี้รัฐบาลไทยก็กำลังดำเนินการลดค่าโดยสาร รถไฟฟ้า และ MRT สำหรับทุกคน ดังนั้นคุณเนี่ยสามารถที่จะคาดหวังอัตราค่าโดยสารที่ลดลงได้ในปีต่อๆไป ประเทศไทยเป็นประเทศท่องเที่ยว มีชุมชนท้องถิ่นจำนวนมากในกรุงเทพ และส่วนอื่นๆของประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างมากสำหรับรายได้และก็ความอยู่รอด หากไม่มีพวกคุณที่เป็นนักท่องเที่ยว หรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนอื่นๆ เศรษฐกิจของประเทศไทยก็จะมีปัญหาอย่างมาก ดังนั้นฉันอยากจะบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติควรที่จะเดินทางไปเที่ยวในประเทศไทยและกรุงเทพมหานคร และตัวของผู้คอมเมนต์เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็จะไปเที่ยวกรุงเทพเช่นเดียวกัน และความคิดเห็นต่อมาของชาวต่างชาติ ก็ได้บอกว่ากรุงเทพนั้นมีเสน่ห์และก็น่าสนใจมาก แต่เขาเนี่ยก็เห็นด้วยกับเรื่องของมลพิษและการจราจร เขาเนี่ยเคยมาประเทศไทย 8 ครั้งแล้ว และก็มักจะใช้เวลา 2-3 วันในกรุงเทพ ก่อนที่จะเดินทางออกไปเที่ยวในต่างจังหวัด เพราะ 2-3 วันก็เพียงพอแล้ว จากนั้นเนี่ยก็ออกไปสำรวจประเทศไทยที่แท้จริง ประเทศไทยมีอะไรให้ดูมากมายเลย ซึ่งนี่นะครับก็คือเนื้อหาของชาวต่างชาติชาวอเมริกันที่ได้มาเที่ยวในประเทศไทย และตำหนิบอกว่าไม่ควรที่จะมากรุงเทพด้วย 5 เหตุผลที่เขาได้บอกเอาไว้ พร้อมกับความคิดเห็นที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในส่วนของความขัดแย้งนะครับในวิดีโอของเขาที่ผมเนี่ยได้นำมาแชร์ต่อคุณผู้ชมในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรที่ชาวต่างชาติได้พูดถึงประเทศไทยอีก ต้องติดตามและรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ